สำหรับคลิปนี้จะพามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พ่อแม่พี่น้องกิน ซึ่งเมนูเด็ดในมื้อนี้ก็คือ หมกขี้ปลาพาแซ่บ ซึ่งว่าส่วนประกอบก็ประกอบไปด้วย ขี้ปลาสองตัวเนาะ เป็นปลากลมเนาะพี่เนาะ มันมีกระเพาะมานำสองตัวเนาะปลาปลากลม แล้วก็หัวปลาหนึ่งหัว ซึ่งว่าส่วนประกอบอยู่ในนี้ก็มีหัวสีไข่ หัวกระเทียม หอมหัวแดง ซอยเข้าไปหน่อยหนึงแล้วเนาะ แล้วส่วนที่เหลือก็สิมีหมักเผ็ด ผักชีเนาะ มักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลายเนาะ บ่มีสูตรตายตัวเนาะ มักไผมักมัน มักเผ็ดหลายก็ใส่มักเผ็ดหลายครับ เดี๋ยวสิซอยผักเผ็ดกับผักหอมก่อนเนาะ อ่า เป็นอันว่าตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างก็พร้อมไว้หมดแล้วเนาะ ก็ส่วนประกอบก็หลักๆก็สิมีขี้ปลาเนาะ ขี้ปลา มีทั้งขี้ปลาทั้งกระเพาะปลา เครื่องในปลาทุกอย่างที่ว่าอยู่ในปลาเนี่ย อุ้ย แล้วก็คันอยากให้มันมีซี้นก็ซอย อ่า ซอยเอาซี้นปลาบางส่วนเนาะ มาใส่ผสมนำก็ได้เนาะ เช่นว่าพื้นท้องจั่งซี้นะ อันนี้ข้าพเจ้าใส่หัวเนาะ เป็นหัวหัวปลากลมเนาะ แล้วก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อว่าให้มันสุกดีเนาะ ส่วนประกอบนี่ก็สิมีเกลือเนาะ แป้งนัว คันผู้ใดบ่กินแป้งนัวก็ใส่คะนอเนาะ คือข้าพเจ้านี่ก็ใส่ใส่คะนอเนาะ หมักเผ็ด หัวกระเทียม หอมแดง ผักชี หมักเผ็ดนี่มีทั้งตัวซอยแด่บ่ซอยแด่เนาะ บางคนก็มักเผ็ดก็ย้านหมู่กินบ่ได้ก็ใส่ตัวบ่ซอยเข้าไปตื่มเนาะ คันบ่เผ็ดก็กลับเอาเนาะ คนให้เข้ากันเนาะ ก็ธรรมดาแล้วสิมีหอม อ่า ใบผักบัว เอ่อ ใบผักเทียมเนาะ ใส่นี่ก็คักไปอีกแบบหนึ่งเดะ ใบ แต่ว่าบ่มีเนาะ ก็เลยเอาเท่าที่มีเนาะ อันนี้ก็เอามาใส่หม้อเนาะ ธรรมดาสิหมกใส่หม้อก็ได้ หมกใส่ตองก็ได้ แต่คันสิหมกใส่ตองนี่ก็สิบ่สะดวกปานใด เอาใส่หม้อแดงนี่แหละเนาะ ทอกลงไปเลยเนาะ ก็สิใช้เวลาพอสมควรเนาะ ให้จนปล่อยให้น้ำมันแห้งเนาะ แล้วก็สิพอดีสุกเนาะ แซ่บสุดบัดนั้นน่ะ เป็นจั่งใดมาซีมนำกันเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ หมกขี้ปลาเนาะ เมนูขี้ๆนี่แฮ่งแซ่บบ่ให้ว่า
Oh no!
อ่าหาเวลาบัดนี้นะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดสุกแล้วสิมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ และนี่ก็คือหมกขี้ปลาเนาะ ที่ว่าสำเร็จแล้วนะพร้อมจะกินเดี๋ยวสิซีมกันสิแซ่บบ่จักนี่โอ้มีแต่หมกเผ็ดอืมยกโป้ให้เลยขมๆคักๆผู้ใดมักขมนี่ถือว่าสุดยอดแหละ เมนูแซ่บที่สุดในมื้อนี้เนาะอืมอืมพอดีเลย เอาลาบเอาก้อยมาเปลี่ยนก็บ่เอาเลยนี่เนาะหมกขี้ปลา